สวัสดีครับพบกับผมเขียนดีโปรเกมครับผมวันนี้กับเกมเราบอกกับแบบที่มีชื่อว่า All Star Tower Defense ซึ่งตัวละครที่ผมต้องการและยังมี Death Note ถึงเรา มันมาแล้วแล้วก็บูมาด้วย เรามาสู้กันเลยดีกว่าแบบ10 ครั้ง
ไหนเดี๋ยววะ
นี่ครับเราก็มีพี่เจษด้วยนะ เอ๊ะอุ๊ย ทุกคนครับ
อุ้ย
ได้ตั้งแต่ครั้งที่ 3
มาเหี้ยอะไรวะ แม่งใช้พลังดวงอาทิตย์ไม่พอเอาดวงอาทิตย์ไปเสริมปีกตัวเอง
พี่เจษผมได้แล้วยังมีครับ แค่ summon 3 ครั้งผมก็ได้แล้วอ่ะ
โอ้โหโคตรเร็ว
มันเร็วกว่าที่ผมคิดไปเยอะเลยอ่ะ คือใจผมจริงๆต้องการบูมากนะฮะ
พัง ฐานพังฐานพังมาแล้ว
ทุกคนครับ มันง่ายเกินไปหรือเปล่าครับ
อะไรเนี่ยทำอะไรวะ
คลิปจะสั้นเกินไปเรามาหาบูมาต่อกันดีกว่า
อู้ อุ้ย โดนัทงั้นเหรอ
<laughs>
เอ้ยมันปืนอะไรพี่เจ๊
พี่เจษอะไร
พี่ ทำอะไร
พี่พูดอะไรน่ะ อย่าลืมสิว่าคนหล่อเขากำลังถ่ายคลิปอยู่ หยอกเล่นนะผมไม่ได้หล่อ
เฮ้ยนั่นมันของดี
ของดีใช่
ได้แล้ว1 บาท
และยังมีเป็นของดีครับทุกคน
เก็บไปถึง20แล้วจะเจ็บซีเลยฮ่าฮ่าฮ่า
ทุกคนไม่ต้องไปตกงงกับพี่เจเขาเท่าไหร่นะ เพราะว่าเขาเล่นเกมอื่นอยู่แล้วผมก็มาแอบถ่ายคลิปตอนนี้แหละ ถือว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมากคือผมได้
โอ้เป็นรูปสารกัมมันตรังสีนะฐาน
Watch wait what wait what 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 what
ชาปาลัง เอี้ยว
ทำไมอยู่ดีๆก็ได้เลยครับทุกคนแปลกๆนะมาเรามาสุ่ม10
ดวงอาทิตย์ระเบิดไม่ใช่
ครั้งอีกรอบหนึ่ง
อะไรอีกวะเนี่ย
เพราะผมอยากได้บูมา
มาคาดา
มากาดาคืออะไร ถ้าได้ยังมีอีกตัวนึงคืองงมากแบบงงแบบไส้ไหลอะ
เอวิทว่าก็น่าจะเป็นเพราะดวงอาทิตย์มันเกิดมีปัญหาหรือเปล่าวะเนี่ย
แต่คงไม่ได้แล้วแหละ
เพราะคนใช้นี่มันควรใช้พลังดวงอาทิตย์ เทพดวงอาทิตย์ แต่ท่านซุนคิดอะไรไม่ออก
ไม่ได้บูมาสักทีไม่เอาก็ได้เก็บเพชรไว้ก่อน
เลยสร้างเทพดวงอาทิตย์ขึ้นมาใหม่ๆแล้วทำงานได้แล้ว
โอเคครับวันนี้ผมก็ขอเอาไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe
วาด
พี่เจษ ช่องเขียนดีโปรแกรมของผมบ๊ายบายสวัสดีครับ